แบบฝึกหัดบทที่ สิบ การวัดน้ำหนักนะคะ แบบฝึกหัดเตรียมความพร้อมข้อที่หนึ่ง อ่านน้ำหนักและเติมคำตอบมาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งกันนะคะ จากรูปจะเห็นว่าฟักทองหนัก สอง กิโลกรัมนะคะ กับอีก หนึ่ง ขีดนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ มะละกอหนัก จะเห็นว่าเป็น หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ แล้วก็อีก ห้า ขีดนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ แตงกวาหนักจะเห็นว่าเป็น หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ แล้วก็อีก แปด ขีดนะคะ ซึ่ง แปด ขีดก็คือ แปดร้อย กรัมนะคะ ต่อไปทุเรียนนะคะ จะเห็นว่าทุเรียนหนัก สอง กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ เจ็ด ขีดนะคะ ซึ่ง เจ็ด ขีดก็คือ เจ็ดร้อย กรัมนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ส้มนะคะ หนัก สี่ กิโลกรัมนะคะ แล้วก็อีก สอง ขีดนะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ น้ำตาลทรายหนัก สาม กิโลกรัมนะคะ แล้วก็อีก หก ขีดนะคะ ซึ่ง หก ขีดก็คือ หกร้อย กรัมนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เขียนเข็มชี้น้ำหนักที่หน้าปัดตามน้ำหนักที่กำหนดนะคะ ข้าวสารหนัก สี่ กิโลกรัม แปด ขีดนะคะ ก็จะต้องเลยเลข สี่ ไปอีก แปด ขีดนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สอง ถั่วเขียวหนัก สาม กิโลกรัม ห้าร้อย กรัมนะคะ ก็จะต้องเลยเลข สาม ไปอีก ห้าร้อย กรัม ก็เป็น ห้า ขีดนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ป๊อปคอร์นหนัก หกร้อย กรัมนะคะ ก็จะเป็น หก ขีดนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ กระเทียมหนัก สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ก็จะเป็น สี่ ขีดครึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ไก่อบหนัก หนึ่งพัน กรัม ซึ่งก็คือ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ มะม่วงหนัก หนึ่ง กิโลกรัม แปด ขีดนะคะ ก็จะเลยเลขหนึ่งไป แปด ขีดนะคะ